สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้จะกับพาเขาครัวอีกเนาะค่ะพี่น้อง อันได้ปลามากค่ะพี่น้องมันหลายก็เลยอยากกินลาบไหมคะ ก็เจ้าแพรว่าให้เรียบร้อยแล้วไหมคะได้แต่เนื้อมันมากค่ะ ก็เลยสิมาลาบนะคะ อันมาเด้อค่ะมากินลาบปลาน้ำจ่าแจ็คปลาอีหยังบุค่ะ อันมันเป็นตลาบแซ่บไหมคะเนื้อพุยๆไหม อันเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะจะสิฟักก่อนเด้อค่ะพี่น้องไปเบิ่งกันค่ะ จ้าอันเนื้อปลากะจังซี่ไหมคะเขาเจ้าเฮ็ดมาเป็นเป็นเป็นชิ้นเป็นเป็นแหล่เนาะค่ะบ้านเฮาเอิ้น เฮาก็ต้องมา สับนิดนึงค่ะพี่น้อง ซอยค่ะซอยซอยค่ะซอย อันผู้ใดมีผักกระเดาหลายเอามาส่งในเด้อค่ะ ขาดแต่ผักกับค่ะพี่น้อง อันไปพ้อผักกาดหินในสวนกัน ลืมค่าว่าเจ้าของมีป่า ก็เลยบ่ได้เก็บมามันค่ำแล้วค่ะ ก็เลยอดเลยก็เลยสิเฒ่าสิแก่อยู่ในสวนค่ะผักก็เลย ไปเก็บบักพริกมาค่ะมันนี่ก็เลย สิได้กินบักพริกอ่อนกับลาบปลาเนาะค่ะ ไม่มีผักกับไม่เป็นไรอ๋อมีอยู่ผักอันผักอันเขาเอิ้นหยังครับผักกาดขาวเนาะค่ะ ลาบหน่อยๆอ้อเจาะ ฟังเสียงฝักลาบค่ะ แต่เลี้ยงลูกใหญ่บ่พี่น้อง โอ้จะเอาอันนี้มันออกก่อนอย่านั้นค่าเขียว <laughs> หนวกหูในเด้อค่ะ แม่ครัวก็ประมาณนี้แหละค่ะ คนทำครัว ลาบพร้อมอันหัวมันก็จะต้มเนาะค่ะ ปลาคนละชนิด ปลาหนึ่งอันเก็บโตไว้ ปลาอันนี้บ่มีหัวก็เลยต้มปลาอีกอันหนึ่งค่ะต้มหัวปลา ไทยชาดอค่ะ แต่บ่ได้เฮ็ดขายเด้อค่ะเฮ็ดกินอันนี้ เข้าครัวทำกินเองค่ะมื้อนี้ บ่ได้ลองลาบปลาไปขายเนาะค่ะ สิแหลกแล้วไหมคะพี่น้องปลาเนื้อพลอย ลาบแซ่บๆน้อยๆแซ่บๆบ่แม่นน้อยๆเค็มๆค่ะ ขอเวลาฟักฟักแป๊บนึงค่ะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง ก็สิเอาไปขั่วเนาะค่ะ ไปเบิ่งขั่วกันได้ค่ะ
Ça cuit bien comme ça.
ค่ะ อันจะลาบปลาสุกเด้อค่ะ อัน ตายแล้วก็ติดกระทะค่ะ ปกติก็จะเอาน้ำมันหยอดจักหน่อยเนาะค่ะ แต่เราขั่วแบบนี้ แต่เก่าปลาบ้านเรามันจะออกน้ำเองเนาะค่ะ ตายแล้วขั่วจมแท้ละติดกระทะ <laughs> น้ำหยอดจักหน่อยค่ะพี่น้อง อันเสียดายนะคะบ่มีใบบักกูด อันนี้การหม้อต้มหัวปลาค่ะ ได้ผักกะแยงอันแช่แข็งมากับบักขามค่ะ กำลังต้มอยู่ค่ะพี่น้อง น้ำเดือดแล้ว อันเดียวเด้อค่ะ จะขออัน ขั่วลาบจักคาวก่อนเด้อค่ะ แป๊บหนึ่งค่ะ ขั่วสุกแล้วจะค่อยสิปรุงเนาะค่ะ กลับมาเบิ่งกันค่ะ ระหว่างทาลาบสุกนะคะ อันต้มหัวปลา น้ำเดือดแล้วค่ะ เอาลงเลย สองอย่าง นี่พาเฮ็ดสองอย่างค่ะ ต้มหัวปลากับอันลาบปลาเนาะค่ะ คือบ้านเฮาเนาะ อันมีลาบแล้วเพิ่นก็มีต้มว่าซั่นค่ะ สิเอาถิ่มก็เสียดายไหมค่ะ ต้มบ่ได้ซดน้ำร้อนๆเนาะ หนาวๆร้อนๆ หนาวๆกินร้อนๆซดร้อนๆซั่นดอกค่ะ ลงไปแล้วบ่คนค่ะ เดี๋ยวมันคาว หอมผักกะแยงค่ะพี่น้อง คิดฮอดบ้านเด้เนาะค่ะ อันนี้ก็คนปลาค่ะ สิสุกแล้วค่ะพี่น้อง มันเป็นปลาเนื้อพุยๆแหมค่ะ อีกจักน้อยก่อนค่ะ แต่ว่าเพิ่นว่าปลาทะเลบ่มีอะไรอันพยาธิว่าซั่นค่ะ แต่ก็ย้านคือเก่าเนาะค่ะ กินสุกดีกว่าปลอดภัยเนาะค่ะ เดี๋ยวกลับมาเบิ่งกันค่ะ
Vient vendre du poisson au marché qui ramène de la mer.
ค่ะอันนี้ก็ เป็น เครื่องหอม ของแกเด้อค่ะจะใส่แต่สะระแหน่ค่ะพี่น้อง
Il est pêcheur. Il va pêcher en,
อันหอมผักชีก็มีอยู่ค่ะอันบ่มักค่ะ
entre la Bretagne et la Normandie, là-haut, avec un chaloupe, poisson.
ขอเน้น สะระแหน่เนาะค่ะพี่น้อง
Donc là, il, il repart aujourd'hui,
อันพริกป่นก็บ่มี ค่ะครัวไทยชาดอพริกป่นจะเบิดพี่น้อง
euh, il nettoie dimanche, donc il repart. Euh, lundi, il va
แต่ก็สิได้ ซอยบักพริกอ่อนล่ะค่ะ ใส่
partout, mardi, il va à l'eau,
บักพริก สดบ่แม่นบักพริกอ่อน ค่ะ
il revient le mercredi, il, et le, le-
ซอยบักพริกสดใส่ค่ะ
il remonte tout le vendredi, et le samedi, il vient, non, il part le vendredi, et le samedi, il est au marché,
ซอย ผัก ฝรั่ง ก็เว้าโทรศัพท์ไปนำเด้อค่ะพี่น้อง
il est dans la côte à tenir le, un bâtiment.
ฟังสองภาษา
Oui, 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 il est pêcheur, c'est son métier.
ใส่สะระแหน่ ใส่สะระแหน่เพิ่น ว่า
Ouais, il ramène le poisson de là-bas et il en vend. Euh, ben oui, parce que en bord de mer, il y a trop de monde et tout. Je pense que les gens, ils- il y a de la concurrence.
อัน ใส่อันสะระแหน่หลายๆค่ะพี่น้องค่อยสิหอมเนาะ
Alors là, en ramenant ça ici, il l'a pêché, il le ramène,
ค่ะ อืม เอาลงก่อนเด้อค่ะ
il vend bien. Et Moi, je voulais aller le voir samedi, puis bon,
หั่นพริกต่อค่ะพี่น้องจ้า
on, repris le marché, donc euh,
อันนี้ก็แนวย่านคัก
avec les clients, tout ça, les copains qui passent prendre le café
แต่เบิ่ง แฟนจ๋าสิเผ็ดเด้อ แม่นล้างดีปานใดเขาเจ้าก็เผ็ดค่ะบัก
au marché, alors j'étais occupé, j'ai pas été voir, puis je l'ai pas vu.
พริก
Bon, il, c'est assez cher là-bas. Alors lui, il m'appelle, il me dit, tiens, il lui reste du poisson, est-ce que ça t'intéresse?
ได้บอกไว้ค่ะ หั่น พริกหั่นพริกค่ะพี่น้อง
Euh, Oh, bah, je dis, euh, m'intéresse, je prends moi si tu veux.
มาเด้อค่ะกิน ลาบปลานำกัน บ่กินโชว์ดอก ย้านบาปไหม
J'en ai rentré je sais pas combien.
ค่ะ
Il y a des saumonettes, des rougets, des ailes de raie, des...
ย้านแต่เจ้าอยาก นำเพิ่นว่า หากเกิดคนท้อง มานั่งเบิ่งสิเป็นบาปเนาะค่ะ
J'ai fait des photos.
ลาบให้เบิ่งซื่อ ค่ะพี่น้อง
Ouais, c'est, c'est, je dis de la saumonette, c'est, c'est comme la saumonette, mais
อัน ค่ำมาแลงมาก็หาแต่ แนวกินเนาะค่ะ
c'est, il n'y a qu'une arête centrale, mais c'est pas vraiment de la saumonette, c'est un peu plus fin et assez mat.
มื้อนี้ ก็อยากแบบบ้านๆเฮา เสียที่บ่มีสะเดาเนาะค่ะของมัก ผู้ใดมาได้ก็เอามา
C'est pas des barracudas, c'est, c'est pas trop mat.
ฝากน้องจ๋าแหน่เด้อค่ะไผมาแต่เมืองไทย
C'est pas des, c'est pas la tête des barracudas. Oui, mais les barracudas, ça fait comme des bouboules à tous les côtés.
มา ล่ะ
C'est, <clears throat> on en voit souvent, nous, quand on pêche.
เสร็จไปแล้วค่ะ ใส่
Il y a des rougets, il y a des trucs comme ça.
ใส่มันลงไป
J'en ai, je sais pas combien de kilos.
อันข้าวคั่วกะสิเบิดพี่ น้อง
Pas cher.
คั่วจ้ะ แต่เลียดโตนบ่ค่ะยังอยู่หน่อยนึง
Prends, il, il, il est débarrassé, c'est mieux de prendre ça comme ça là, à la fin que d'aller au marché, ils vont au prix fort pour essayer de gagner de l'argent, puis là, ils vont, hop, s'il y en a qui veut, il brade.
อันนี้เอามาแต่เมืองไทย พุ่นเด้ค่ะนี่ข้าว คั่ว ห่อ มาแต่เมืองไทยค่ะ อันนี้มันบ่มีหม้อคั่วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาอันปลาร้าปลาร้ากะสิเบิดขวดค่ะ
Et puis, je me surprenais à Noël, on aura déjà du poisson.
ตาย แล้ว มีแต่แนวเบิดเบิด ค่ะพี่น้อง
Il y a des boissons dans le,
ยาสิยัง ชีวิตบ่นี่
dans le placard, il y a des pinards, il y a de la bière.
ปลาร้าเบิด
J'achète de la bière.
ไทยชะดอขาดปลาร้าใจขาดแท้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะสิเอาตั้งนี้เนาะค่อยสิเห็นนำกันเนาะค่ะ
Ouais, mais il y en a là autrement. Hein. N'amène pas de champagne, il y en a, j'avais rentré du champagne, on m'en a donné.
การปรุง การปรุง แป๊บ ใส่ปลาร้าค่ะ แต่ว่าปลาร้าอันนั้นของอันแม่เหรียญเพิ่นเซาเฮ็ดแล้วค่ะซุมื้อนี้ อันอย่างอื่นมันก็บ่แซ่บเนาะค่ะ อันอยากเห็นคนบ่ เดี๋ยวจะสิให้เบิ่งเด้อค่ะ อ่ะ
Euh, pour la, toucher la viande et tout ça, comme elle prépare ses plats, le masque, puis avec les petits gants, puis les gants sur l'autre côté, la monnaie, elle prend la monnaie sans les gants, avec ses mains,
อันนี้ ลาบ ปลาเป็นตา แซ่บบ่พี่ น้องมันคือขาว ตะเล่นอยู่แท้ค่ะ เอ้า อย่าลืมใส่ ชูรส บ่เป็นหยัง ค่ะซิมเบิ่งค่ะมันแซ่บก็บ่ต้องใส่
et cetera. Aussi sec quand on est toutes les deux toilettes,
ปลอดภัยค่ะ
elle, elle met un coup de, de gel, moi je vais me laver les mains entre chaque client si je touche un peu de monnaie.
กินหลาย กระดูกผุ เนาะค่ะ
Oui, ben elle, comme elle a les gants, elle touche pas la monnaie avec les gants.
อันนี้ก็เป็นลาบ ปลาแล้วค่ะ ง่ายๆเนาะค่ะ
C'est des petits gants de cellophane pour, pour la cuisine, quoi, hein, c'est pas des gants, c'est pas des gants repas.
แบบ บ้านๆเฮา ที่สำคัญว่ารสชาติ มันจะคือบ้านเฮาบ่ค่ะ
Donc, euh,
เดี๋ยวจะขอซิมกันเด้ออู้ ลูกโดด
voilà, donc euh, elle, elle a ses gants. Moi, je m'occupe si je mets la monnaie dans la caisse, des fois c'est elle, mais bon, ben, je vais me Les mains au couteau, et cetera.
น้ำลาย ไหลค่ะพี่น้อง อื
On fait attention dans les toilettes avec la porte aussi.
แซ่บค่ะ อืมพริกไทยชาดอเผ็ดเด้อค่ะพี่น้อง
Euh,
พริกนี้หนาวซะมาเผ็ดแท้
on a du gel, on a tout ça.
ค่ะ เดี๋ยวจะไปวางเรียง ใส่จานนะคะ
Les copains qui viennent plus d'un mètre, je leur mets plus d'un mètre.
แป๊บหนึ่ง ค่ะ จ้าพี่น้อง ลาบปลา
Moi, je
ของจ๋ากะเส
vois, mettons la, la maudite c'est sûr que si jamais elle va quelque part où il y a du monde, à tous les coups, elle va le choper, elle va sortir dans les cheveux,
ร็จแล้วค่ะ มาเด้อ ค่ะ มากินนำ กันพี่น้อง ลาบปลาอะไรไม่รู้ค่ะ รู้แต่ ว่าอร่อยเนาะ
Et ils auront été morts en étant vivants.
ค่ะ ชูรสกะบ่ใส่ค่ะ แต่ว่าแซ่บเวอร์ล่ะค่ะพี่น้องจ้า
Enfin, faut faire gaffe, parce que quand on est bien, on est bien, puis quand on se porte pas, ça va vite être dur.
มา เด้อค่ะ ผู้ใดเข้า มาก็มานั่ง กินลาบปลานำกันเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ยมื้อนี้เว้าหลายเนาะค่ะ เว้า
Quand tu te portes bien, tu as l'impression que tu es immortel, et puis
อันเว้าผิด เว้าถูกก็ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะพี่น้อง
t'attrapes ne serait-ce que la grippe, que les autres ils meurent là-haut.
แต่ก็ฝาก ไว้คลิปลาบปลาด้วยค่ะ ปลา อะไรไม่รู้ค่ะ
Moi, j'ai souvent dit.
รู้แต่ว่าแซ่บเวอร์ค่ะ อันผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามให้จ๋าไทยชาดอในเด้อค่ะจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะพี่น้อง เอาลาบจ๋ามันสิเซาแซ่บค่ะจะสิ ขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อค่ะพี่น้องมาเด้อผู้ใด
Même moi, j'ai des Noël à faire. Euh,
ว่างก็มากินข้าวแลงนำกันเด้อค่ะ
voilà, je vais être sur scène, je vais. Bon, il y aura peut-être quelques
เอาไว้คลิปหน้ามาพ้อ กันใหม่ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็
peut-être des jeunes qui viendront, parce que maintenant, il y aura les masques,
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะหน้าหนาวแล้ว รักษาสุขภาพแหน่เด้อ
il y aura le gel hydroalcoolique et tout.
ค่ะพี่น้องชาว เอฟ ซี ทุกคนค่ะ love ๆทุกคนเด้อ
Et ben, euh,
ค่ะ
ouais, ouais. Ben, je les avais depuis
สวัสดีค่ะ
des années.
เบิดคำสิเว้าค่ะ ไปก่อนค่ะ <laughs> บ๊ายบา
Ben, normalement, c'est trente personnes, mais
ย สวัสดี ค่ะ